สวัสดีครับ พบกับ Channel เฮียหวัง อ่างทอง ฟุตบอลตัวเด็ดประจำวัน ตัวเด็ด สาม คู่วันนี้เลือกไปที่ฟุตบอลปาป้าจอห์นโทรฟี่อังกฤษ และฟุตบอลเซเรียอาบราซิล ตัวเด็ดคู่แรกที่สนามสเตเดียมออฟไลท์เวลาตีสองตรง ในถ้วยปาป้าจอห์นโทรฟี่ ซันเดอร์แลนด์ทีมจากลีกวันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแบรดฟอร์ดจากลีกทู เจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์ทีมอันดับ ห้า ของลีกวัน ล่าสุดฟอร์มแย่ ห้า นัดทุกรายการไม่ชนะเลย และแพ้ไปถึง สี่ เกม ส่วนทีมเยือนแบรดฟอร์ดอยู่อันดับ สิบสอง ของลีกทู ห้า นัดล่าสุดทุกรายการชนะนัดเดียวเสมอ สาม และแพ้ไป หนึ่ง นัด ส่วนในถ้วยนี้ในกลุ่ม F โซนนอร์เทิร์น ซันเดอร์แลนด์อยู่อันดับ สอง ของกลุ่ม ชนะรวดมา สอง นัด ส่วนทีมเยือนแบรดฟอร์ดอยู่อันดับ สี่ เป็นบ๊วยของกลุ่ม แพ้มาทั้ง สอง นัดแรก ราคาคู่นี้เปิดมาที่ซันเดอร์แลนด์ต่อครึ่งควบลูก ซันเดอร์แลนด์อาจจะฟอร์มแย่ในช่วงหลัง แต่นัดนี้มาเจอแบรดฟอร์ดที่มาจากกลางตารางของลีกทู เจ้าถิ่นน่าจะอาศัยผู้เล่นที่เหนือกว่า โดยมีศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างลอสจวตและอดีตมิดฟิลด์เอเวอร์ตันอย่างไอเดนแม็กเกียดี้ดูแล้วเจ้าบ้านน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ ให้เลือกเชียร์ไปที่อยู่ต่อซันเดอร์แลนด์ ตัวเด็ดคู่ที่ สอง ยังอยู่ที่ถ้วยปาป้าจอห์นโทรฟี่ที่สนามพอร์ตเมนโรดเวลาตีสองสี่สิบห้าม้าขาวอิปสวิชทีมจากลีกวันต้อนรับการมาเยือนของโคเชสเตอร์จากลีกทู เจ้าบ้านอิปสวิชทีมอันดับ เก้า ของลีกวันกำลังฟอร์มแรง ห้า นัดล่าสุดทุกรายการชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้แค่นัดเดียว ส่วนทีมเยือนโคเชสเตอร์อยู่อันดับ สิบเจ็ด ของลีกทู ห้า นัดหลังสุดทุกรายการชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง ส่วนในถ้วยนี้ในกลุ่ม A โซนเซาเทิร์นม้าขาวอิปสวิชอยู่อันดับ สอง ของกลุ่ม ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มี สาม คะแนน ส่วนทีมเยือนโครเชสเตอร์อยู่อันดับ สาม มี สาม คะแนนเท่ากัน ราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านอิปสวิชต่อครึ่งควบลูก เจ้าบ้านกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มแรง เกมลุก ห้า นัดหลังยิงประตูไปได้ถึง สิบสอง ลูก น่าจะเอาชนะทีมเยือนจากลีกทูไปได้ตามคาด ให้เลือกเชียร์ไปที่อยู่ต่อม้าขาวอิปสวิช ตัวเด็ดคู่ที่ สาม ไปที่เซเรียอาบราซิล เกรมิโอ ปอร์โต เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟลูมิเนนเซ่ เจ้าบ้านเกรมิโออยู่อันดับ สิบเก้า รองบ๊วย มี ยี่สิบหก คะแนน ห้า นัดหลังสุดในลีกแพ้มาถึง สี่ นัด ชนะได้แค่นัดเดียว โดยนัดล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์เพิ่งบุกไปแพ้อินเตอร์นาซิอองนาวมา ศูนย์ต่อหนึ่ง ส่วนทีมเยือนฟลูมิเนนเซ่อยู่อันดับ แปด ของตารางมี สี่สิบสอง คะแนน ห้า นัดล่าสุดชนะ สาม แพ้ สอง โดยเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะสปอร์ตเรติเฟ่มา หนึ่งศูนย์ ราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านเกรมิโอปอร์โตต่อปอปอ คู่นี้ทั้งอันดับในตารางและฟอร์มการเล่นล่าสุดเป็นฝั่งทีมเยือนฟลูมิเนนเซ่ที่ดูเหนือกว่าพอสมควร แต่จากการที่ฟลูมิเนนเซ่จะขาดสองมิดฟิลด์ตัวเก่งอย่างการโชและฮัสซัน และราคาที่เปิดมาให้เกรมิโอที่ปัจจุบันอยู่รองบ๊วยเป็นฝั่งต่อ ถือว่าค่อนข้างแปลก ทำให้นัดนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์เป็นเจ้าบ้านที่พลิกชนะได้ คู่นี้เฮียหวังแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่อยู่ต่อเจ้าบ้านเกรมิโอครับ กดไลค์ กด Subscribe และกดแจ้งเตือน Channel เฮียหวัง อ่างทอง เพื่อรับข่าวสารฟุตบอล พร้อมข้อมูลสถิติความพร้อมล่าสุดของแต่ละทีม ทีเด็ดตัวเน้นประจำวัน รวมไปถึงเรื่องเล่าฟุตบอลคลาสสิก มาเสิร์ฟให้ท่านถึงหน้าจอ